กำลังใจที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบให้คุณในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรมาดูกัน ตั้งจิตให้ดีนะคะ กำลังใจที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณในวันนี้ โอ้ รู้สึกว่าคุณท้อแท้เหลือเกินนะคะ มีภาระค่าใช้จ่าย มีเรื่องที่จะกังวลอยู่ในเรื่องของการเงินมาดูกันนะคะ ว่าท่านอยากจะอวยพรอะไรคุณนะคะ ไม่ต้องห่วง ได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออุปสรรคอะไร คุณจะโดดเดี่ยวแค่ไหน คุณจะเหนื่อยแค่ไหน คุณจะแบกภาระแค่ไหนนะคะ หลังจากนี้ไป ความปรารถนาของคุณมาแล้วนะคะ นี่คือพรคำอวยพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบให้คุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความสมหวังนะคะ ความสำเร็จ ความสะดวกสบาย ทุกอย่างอยู่ในไพ่ใบนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ท่านอยากสื่อสาร ท่านอยากอวยพรอะไรกับคุณนะคะ เห็นไหม ทุกคนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่คุณมาเจอคลิปนี้ คนที่มาเจอคลิปนี้คือคนที่รอคอยการเงิน รอคอยการงาน รอคอยเรื่องราวดีๆ แล้วนี่คือคำอวยพร แล้วนี่คือพรที่คุณได้นะคะ คุณเห็นไหม นี่อะไร การเงิน การงาน คุณแค่ลงมือทำตัดสินใจทำค่ะ เงินรออยู่ งานรออยู่ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความสมหวังรออยู่ ไพ่สองใบนี้นะคะ คือไพ่ดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าหลังจากนี้ คนที่เจออุปสรรคในชีวิตในเรื่องของการเงินและการงานจะผ่านไปได้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณ น้อมรับคำทำนาย น้อมรับพลังงานที่ดี น้อมรับพลังงานบวกๆ สิ่งดีๆ สิ่งบวกๆ จะเข้ามาหาคุณ แบบอัศจรรย์แบบเหนือความคาดหมาย ถ้าหากใครที่คิดว่าไม่ใช่หรืองมงายก็แค่เลื่อนผ่าน เพราะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้ ขอให้โชคดี ปรารถนาสิ่งใดขอให้มาในเร็ววัน การเงินการงานความมั่งคั่งในชีวิตความอุดมสมบูรณ์ อุปสรรคต่างๆ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ